พระหลัก ราคาถูกๆมีเยอะแยะไป คลิปนี้มีคำตอบครับ เนื่องจากในคอมเมนต์ที่ผ่านมานะครับ บอกว่าโอ้พระหลักบางขุนพรหมวัดระฆังเบญจภาคีเหรียญแพงๆหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักหลายๆล้าน คนจนทั่วไป จะสามารถเช่าซื้อได้อย่างไร จะเก็บได้อย่างไร ไม่มีเงินไม่มีตังค์พอที่จะ ไปซื้อหามา ผมอยากจะบอกว่า ท่านอาจจะคิดผิดนะครับ พระหลักถูกๆมีเยอะแยะไป เข้าเรื่องเลยนะ อย่างเช่นองค์แรกเลยนะ พระ25พุทธศตวรรษ พระ25พุทธศตวรรษมีทั้งเนื้อดิน มีทั้งเนื้อตะกั่ว ให้ท่านเลือกสะสม มูลค่าการเช่าสะสม ตั้งแต่หลักร้อยเนื้อดินนะครับ ตั้งแต่หลักร้อย จนถึงหลักพันต้นๆ เป็นพระหลักยอดนิยมแล้วในตอนนี้ นะครับ ปีก็เก่าปี 2500 เกจิอาจารย์เป็น108คณาจารย์ในการปลุกเสกประสบการณ์โชคโชนเพียบ แคล้วคลาดมหาอุดคงกระพันชาตรี ปลอดภัยนะครับ ประสบการณ์และปาฏิหาริย์มากมายนะครับ พระ25พุทธศตวรรษมีตั้งแต่หลักร้อยเนื้อดินนะจนถึงหลักพันต้นๆนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วแบบนี้นะครับ มีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นต้นๆ เก็บได้ไหมครับ มีเงินไปซื้อพระวัดดวงพระวัดใจ นะครับ พระเกือบแท้อย่างเงี้ยนะครับ เยอะแยะนะ องค์ละ200 2,000นะครับ หมดไปเท่าไหร่แล้วครับ เอาเงินมาเช่าพระ25พุทธศตวรรษดีไหมครับ นะครับ องค์ที่1คือพระ25พุทธศตวรรษ องค์ที่2คือพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เป็นพระหลักยอดนิยมมานาน พระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ค่าเฉลี่ย นะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 20,000 นะครับ 20,000 จนถึงหลายๆแสน ผมยกตัวอย่างเลยครับ เช่นเห็นง่ายๆคือรุ่น3หลวงปู่ทวด ที่เป็นเสมานะครับ ค่าความสวยประมาณ 80% นะครับ ก็อยู่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาท ถ้าสวยกิ๊บๆก็ประมาณ 6,000 ถึง 70,000 บาท แค่นั้นเองครับ พอซื้อไหวไหมครับ นะครับ แล้วถ้าเกิดพระยอดนิยมของหลวงปู่ทวดที่สวยๆสภาพสวยๆ 90% ขึ้นไปประมาณ 7-8 หมื่นบาท มันแพงไปใช่ไหมครับ ท่านก็เล่นหย่อนสวยลงมาหน่อยฮะ พระสภาพประมาณ 75% นะครับ ไม่ต้องจ่ายถึง 7-8 หมื่นครับ อาจจะจ่ายที่ประมาณ 3 หรือ 40,000 บาท ก็เก็บได้แล้วนะครับ พระหลักพระยอดนิยม ผมยกตัวอย่าง2สายก่อนนะครับ คือ 25 พุทธศตวรรษ และพระหลวงปู่ทวดนะครับ สวยๆหลายหมื่นเราก็มาเล่นพระสภาพหย่อนสวยหน่อยนะครับ ก็จะราคาถูกลงไปนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่าง เดี๋ยวเรามาคอยติดตามในภาค 2 ครับ ผมจะยกตัวอย่างมาอีกนะครับว่าพระหลัก ราคาถูกๆมีเยอะแยะไปในภาค 2 ตอนนี้เท่านี้ก่อนครับ